สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยจิรันธานินนะครับ วันนี้จะมา อยากเล่า อี พี สาม ครับ จะมาคุยเรื่องว่าเอ๊ะช่วงโควิดเนี่ยถ้าเรามีความจำเป็นเนาะที่ต้องเข้าโรงพยาบาลต้องแอดมิดเนี่ย ต้องทำไงบ้างเขาต้องมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะมารีวิวห้องพักห้องพิเศษของโรงพยาบาลรัฐบาล ใหญ่ในจังหวัดใหญ่แห่งหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ไม่คิดว่าชีวิตเนี้ยจะต้องมานั่งทำคอนเทนต์แบบนี้เนาะแต่ว่ามัน ไหนๆก็แบบมี จังหวะชีวิตที่ต้องที่ต้องเข้ามาอยู่ต้องมาใช้แล้วอะไรเงี้ยก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ครับเพราะว่า บอยก็งงเหมือนกันตอนที่มาครั้งแรกอะไรเงี้ยครับก็เลยคิดว่าถ้าเกิดทำคอนเทนต์ให้ข้อมูลไว้ก่อนอะไรเงี้ยครับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็จะน่าจะแบบได้เตรียมตัวก่อนแต่จริงๆคือจะบอกว่าช่วงโควิดอะครับยิ่งยิ่งช่วงอย่างเงี้ยระบาดหนักอย่างเงี้ยรักษาตัวเองให้ดีๆนะครับอย่าให้ต้องเจ็บป่วยหรือว่าอย่าให้ต้องเกิดอุบัติเหตุที่ต้องเข้าโรงพยาบาลเลย จะดีที่สุดครับบอยขออนุญาต เล่าไปแล้วก็ทานไปนะครับนี่คือเป็นอาหารมื้อแรกนะครับตอน เย็นๆแล้วนะครับ ก็คืออย่างที่ ทราบกันที่บอยโพสต์ลงในหน้า หน้าโพสต์นะครับขออนุญาตกินไปด้วยนะ ว่าแม่ไปประสบอุบัติเหตุนิดนึงคือล้มอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ก็ต้อง เอ่อ มาแอดมิดดูอาการว่าจะต้องผ่าตัดกระดูกอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแล้วทีนี้ก็คือยาวเลย ก็เลยว่า เรามาเล่ามาแชร์แล้วกันว่า ห้องพัก พิเศษนะของโรงพยาบาลรัฐบาลเป็นยังไงทำยังไงถึงจะได้ และช่วงโควิดเนี่ยเขามีขั้นตอนการแอดมิดยังไงบ้างญาติอยู่ได้ไหมมาเยี่ยมได้ไหมนะครับก็คือบอย เริ่มจากว่า งานแอดมิดก่อนโชคดีคือปกติของโรงพยาบาลที่บอยมาอยู่อะครับยากมาก ที่จะมีห้องพิเศษ เหลืออยู่นะครับแต่โชคดีคือเหลืออยู่พอดีเขาบอกว่าน่าจะเป็นจังหวะว่าเป็น อาการฉุกเฉินแล้วบอยก็แบบเหมือน คือนั่งกินที่ระเบียงนะครับอันนี้คือคนป่วยนอนอยู่ตรงนี้ แล้วบอยก็มาในแบบเวลานอกนอกราชการอะไรเงี้ยครับมันก็เลยมีหรือยังไงไม่แน่ใจคือมีห้องว่างหนึ่งห้องอะไรเงี้ยอืม เบื้องต้นก็คือถูกส่งตัวมาจากโรงพยาบาลแถวบ้านบอยก่อนครับมาถึงปุ๊บเจอคุณหมอ คุณหมอเขาก็ให้แอดมิด ก็คือต้องพาคุณแม่เนี่ย ทำทำเอ่อ ตรวจก่อนตรวจโควิดก่อนนะครับผมก็สวอปจมูกสวอปลำคออะไรเงี้ยครับแล้วก็รอรอดูผล หลายชั่วโมงมาก อ่า ก็เลยให้คุณแม่เบื้องต้นเขาก็เลยเหมือนพาคุณแม่ไปห้องห้องพักรวมอะครับของผู้ป่วย ของผู้ป่วย ผู้ป่วยผู้ป่วยที่ที่รอรอที่จะเข้าเข้ารับการรักษาต่ออะไรเงี้ยครับแล้วก็ระหว่างนั้นบอยก็เลยเข้าไป แจ้งความจำนงว่าคือคุณแม่บอยเขาไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้นะครับเรื่องของการขับถ่ายเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยค่อนข้างมีปัญหาแล้วก็เป็นโรคสมองเสื่อมด้วยเขาก็เลยช่วยหาให้ได้ห้องพิเศษก็เลย ระหว่างคือต้องรอผลคุณแม่ก่อนว่าคุณแม่ติดหรือไม่ติดนะครับถึงจะถึงจะจองห้องพักได้ระหว่างนั้นบอยก็เลยกลับบ้านก่อนเพื่อไปเก็บข้าวเก็บของมาสำรองไว้มาสองชั่วโมงก็กลับมาครับเขาก็บอกว่ามีห้องคุณแม่ผลคุณแม่ออกแล้วไม่เป็นแล้วก็ห้องผ่านละแล้วก็มาทำการตรวจโควิดของบอยอีกทีหนึ่งของบอยเนี่ยจะสวอปแค่จมูกนะครับน่าจะเป็นแค่ เอ ที เค นะครับอืมแล้วก็รอผลประมาณ เกือบชั่วโมงเหมือนกันนะครับอ่าเสร็จแล้วพอผ่านปุ๊บเขาก็ให้เราอะ ไปจ่ายเงินเจอคุณแม่ในสภาพที่ห้อยแขนละแล้วก็ดามเฝือกไว้นะครับ อ่าก็เลยจ่ายเงินเรียบร้อยก็พากันขึ้นไปที่ห้องชั้นเอ่อเบื้องต้นเนี่ยบอยแอด admit ไว้ที่แผนกกระดูกก่อนกระดูกแล้วข้อก่อนนะครับก็อยู่ตรงบริเวณใกล้กับที่ที่พักที่แรกเลยก็คือชั้นบนนะครับว่าขึ้นเข้าไปสภาพห้องต่างๆก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็ จริงๆคือบอยบอยอ่านในเว็บนะครับคือไม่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 ได้มีความรู้เรื่องของห้องพิเศษที่เท่าไหร่มันบอกว่าประมาณ สองพัน สองพันสองร้อย อะไรอย่างเงี้ยครับแต่เขาบอกว่า ของบอยจ่ายแค่ หนึ่งพันห้าร้อย ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าลดจากสิทธิ์ห้องสิทธิ์ของผู้ป่วยสูงอายุแล้วหรือเปล่านะครับก็คือได้ห้อง หนึ่งพันห้าร้อย เข้าไปก็ในห้องก็จะมีเตียงไฟฟ้าคือ เตียงห้องกว้างครับห้องค่อนข้างกว้างเลยห้องแรกนะครับ ก็ ห้องกว้างใช้ได้นะครับมีเตียงไฟฟ้านะครับแล้วก็มีที่นอนสำหรับมี sofa bed ครับผม sofa bed สำหรับผู้ผู้ผู้ติดตาม ก็หมายความว่าผู้ติดตามเนี่ยก็คือผู้ญาตินะครับก็จะมาได้คนเดียวแล้วก็ไม่ให้ เข้ามาเยี่ยมเลยระหว่างนั้นที่เข้ามาเยี่ยมเนี่ยก็ให้เอาของถ้าเกิดจะมีของอะไรมาฝากมาอะไรเงี้ยก็ให้วางไว้ที่หน้าห้องและให้พยาบาลมาเอาเองนะครับแล้วก็แต่ว่าถ้าเกิดเป็นห้องรวมที่แม่ไปไปไปรอผลตอนแรกเนี่ยคือไม่ให้ญาติเข้าเยี่ยมไม่ให้ญาติเข้าพบเลยมีที่อาบน้ำมีอะไรเงี้ยก็คือเป็นห้องเก่าๆอ่ะค่อนข้างเก่า ตกใจคือมันมีคราบสกปรกบนเพดานนิดนึงโรงพยาบาลรัฐเก่าๆอ่ะเนาะมันมันก็จะประมาณนี้ก็คือก็คือราคาพันห้าก็รับได้เพราะว่าเท่าที่ทราบมาก็เหมือนที่โรงพยาบาลเอกชนอื่นๆในเชียงใหม่ก็แบบเจ็ดแปดพันอะไรอย่างเงี้ยครับอืมก็ถือว่าโอเคโชคดีแล้วที่ได้ห้องนะครับไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับก็คืออยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับมีแอร์ให้มีพัดลมให้นะครับมีตู้เย็นให้มีทีวีให้มีน้ำดื่มให้แล้วก็มีอาหารมาเสิร์ฟให้สามมื้อเลยนะครับเช้ากลางวันเย็นเลยครับแล้วก็เอ่อมีพยาบาลคอยดูแลตลอดเลยนะครับผมอืม ก็แล้วก็สำหรับญาติที่ที่ต้องเข้ามาอยู่เนี่ยก็คือว่า ไม่สามารถออกไปไหนได้นอกโรงพยาบาลคือลงไปซื้อข้าวซื้อปลาสำหรับตัวเองอะได้ซื้ออาหารกันกินเดินบริเวณโรงพยาบาลได้แต่ว่าห้ามออกนอกโรงพยาบาลเด็ดขาดค่อนข้างลำบากเหมือนกันในยุคโควิดก็ถึงบอกว่า อย่า อย่าเจ็บอย่าป่วยช่วงนี้เลยนะครับรักษาตัวเองให้ดีๆนะครับอย่าเกิดอุบัติเหตุเพราะมันวุ่นวายจริงๆเลยนะครับผมแล้วก็อ่ะเสร็จแล้วพอของแม่บอยเนี่ยคือพอปรากฏว่าพอเรื่องของกระดูกที่หักอะไรเงี้ยเขาก็ตรวจสอบอะไรกันหมดละ ปรากฏว่าไม่น่าผ่าเพราะว่า อายุเยอะแล้วแล้วก็ผ่าบริเวณหัวไหล่อะครับมันค่อนข้างเสียเลือดเยอะแล้วก็ผลที่ออกมาก็ไม่ไม่ได้ว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดคืออย่างปัจจุบันแม่บอยไม่ได้ทำงานอะไรแล้วไม่ได้ยกของหนักไม่ได้ทำอะไรมากมายแล้วไม่ต้องใช้แขนเยอะแล้วอะไรเงี้ยครับแค่กินข้าวสระผมใช้ชีวิตประจำวันเล็กๆน้อยๆได้เนี่ยบอยก็โอเคแล้วเขาก็เลยบอกว่างั้นรอให้หายเองแต่ต้องทนเจ็บปวดหน่อยอะไรเงี้ยสักห้าวันหกวันอาทิตย์นึงหรือสองอาทิตย์อย่างมากอะไรเงี้ยร่างกายมันก็จะแบบดูแลไปเองแต่ว่าก็คืออย่างที่บอกคือแขนมันก็จะไม่ปกติเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับซึ่งบอยก็เลือกอย่างหลังคุยคุณหมอหลายๆคนนะครับแล้วก็อาจารย์หมอกระดูกด้วยเขาก็คิดว่า อย่าเสี่ยงเลยดีกว่าอะไรเงี้ยครับคือเบื้องต้นเขาก็ตามแล้วแต่เราแต่เรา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 ไม่อยากเสี่ยงแม่คุยกับแม่แม่ก็ไม่อยากเสี่ยงอะไรเงี้ยครับเพราะเพราะว่าถ้าเกิดผ่ากระดูกก็น่าจะยาวเลยเป็นเดือนเลยสำหรับการอยู่โรงพยาบาลแล้วนะครับอืมก็เบื้องต้นก็เคยไม่ด่าเออไม่ไม่ผ่าแล้วก็คุณหมอก็เลยดิชาร์จให้แล้วก็แต่ว่าระหว่างวันนะปรากฏว่าคุณแม่มีอาการวูบอย่างที่บอยบอกนะคือหมอเขาเรียกว่าชักนะครับ แต่ว่าบอยไม่รู้เพราะว่าเราเราเราอินกับในในในทีวีอะครับในละครนะว่า เอ่ออาการชัก เราอินกับในทีวีเหมือนในละครที่เราดูมาตลอดเนี้ยว่าอาการชักมันก็คือเหมือน เกร็งกระตุกกระตุกอย่างเงี้ยจนมากคือเหมือนแบบ อ่อนแรง แล้วก็วูบตาลอยขึ้นมาอย่างเงี้ยครับแล้วก็ เรียกอะไม่ไม่สนองตอบสักพักหนึ่งเลยอะไรเงี้ยคือเขาเป็นสองครั้งก็คือพอตอนที่เขาล้มครั้งแรกครับแล้วพยุงเขาขึ้นมาได้เนี่ยแล้วเขาก็วูบลงไปอย่างเงี้ยอาการเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็พอมาเมื่อเช้าเช้าก่อนที่คุณหมอจะดิชาร์จเนี่ยก็เป็นอีกในนี่เป็นในห้องน้ำเลยโชคดีคือบอยอยู่ประกบข้างหลังแปรงฟันเสร็จแล้วจะจะย้ายไปเข้าห้องน้ำไปไปที่โถนะโถส้วมครับ ก็ก็วูบอีกอะไรเงี้ยก็เลยคุณหมอเขาก็เลยเป็นอะไรทำไมถึงมีอาการเหล่านี้ด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยตรวจละเอียดเลยคือเจาะเลือดไปตรวจเอ่ ซี ที สแกนสมองใหม่ หลายๆอย่างเลยครับเขาก็วัดโน่นวัดนี่อะไรเงี้ยวัดค่าน้ำตาลต่างๆนะครับเบื้องต้นออกมาน่าจะโอเคอยู่แต่ว่า อีกทีนึงคือต้องวัดคลื่นคลื่นของสมองนะครับแต่ว่าอันเนี้ยต้องเขาทำได้แค่วันละครั้งสองครั้งอะไรครับก็เลยต้องตรวจแล้วได้คิวยาวถึงวันที่ยี่สิบสี่มีนาเดือนหน้าเลยโดยประมาณนะครับเดี๋ยวเขาจะแจ้งอีกทีหนึ่ง แล้วก็เบื้องต้นเวลานี้ก็คือรอดูอาการเลยครับก็เลยจำเป็นต้องย้ายจากกระดูกนะครับเพราะว่าเขาก็มีคนไข้ที่ต้องการห้องพิเศษเยอะเหมือนกันก็เลยย้ายมาที่ตึกเมดครับผมตึกอายุรกรรมพิเศษนะครับก็ได้ห้องมาห้องใหม่นี้ก็จะเล็กกว่าเดิมนิดนึงประมาณสองในสามนะครับแต่ว่าดูใหม่กว่าสะอาดกว่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็แต่ว่าเตียงอาจจะเป็นใช้มือละ อ่า แล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างอะไรก็คือเหมือนเดิมนะครับมีจานมีช้อนให้นะครับมีเอ่อ ที่ตากผ้าขนหนูมีใบสไลด์อะไรเงี้ยไม่ยาล้างจานต้องเตรียมมาเองนะครับอืมเอ่อแต่แอร์ที่ใหม่เนี่ยแอร์เย็นกว่ามีระเบียงอย่างตรงนี้มีระเบียงให้ ให้นั่งได้แต่ตรงนั้นระเบียงมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับมันเหมือน มันอับๆหน่อยตรงนี้ก็จะแบบเอออย่างเราเนี่ยแบบ พอมาสูดอากาศมองวิวทิวทัศน์ต่างๆได้นะครับก็จะเป็นวิว ที่บอกครับอย่าเจ็บอย่าป่วยเลยนะครับผมเนาะส่วนโรงพยาบาลรัฐบาลก็สมราคาครับผมมีมีคือบอยแค่มีแอร์มีพยาบาลมีหมอใกล้ๆเนาะเตียงเติมสะดวกอะไรเงี้ยครับก็โอเคอยู่เพราะตอนนี้คือแม่ก็ เอ่อต้องเหมือนคือตอนนี้เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้คนแก่เลยเหมือนที่เราเป็นเด็กแล้วแม่ดูแลเราอะเออก็คือต้องทำหมดทุกอย่างต้องเอาโถมาใส่ต้องอะไรมาให้ด้วยอะไรเงี้ยครับก็หวังว่าแม่จะไม่เป็นอะไรมากกว่านี้แล้วก็ได้ออกจากโรงพยาบาลเร็วๆนะครับ
ฟังหายจะได้ไปไปหาตุ๊กตา
ครับ ส่วนคนอื่นก็ คือช่วงที่ไม่โควิดอะก็ว่าเหนื่อยแล้วนะ แต่พอช่วงโควิดมันจะเหนื่อยมากเลยนะครับ ต้องตรวจ เอ ที เค บ่อยด้วยตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม แล้วก็พยาบาลต่างๆ บุคลากรที่เข้ามาเขาก็ต้องระวังตัวเองด้วยเนาะ เพราะว่าเออเป็นอะไรไปมันก็ไม่คุ้มกับที่ต้องเสียบุคลากรไป จากการทำงานอะไรเงี้ย เราก็กังวลโน่นนี่นั่นเยอะเหมือนกันนะครับผม ก็ยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดออกออกนอกโรงพยาบาลเดี๋ยวจะทำคอนเทนต์ใหม่ๆมาด้วยนะนะครับผมเนาะ โอเคครับ มีวันนี้ฝากช่องบอยเจอธนินด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ